xoay lại lại chỗ này chỗ này Chịp lạp cây lạp cây กินโดนล้วเบีรยเซียเจ็เหมือกันเมนูลาบไก่นลาบลา ตอนน <occurs> ี้แบบไงดีสอยคว่วจนสุก <plural> มั <acht> ้ยไม่ล่ะคว่จนให้มันสุกคั่วไปเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันสีออกคั่วไปเยโอเคเในที่ ไปพักไ้ให้มันเย็นก่อนเดี๋ยวเขาไปปรุงมาขายไปมาขาดไปได้มาคนลาบกันเปียงเนจองมักวัว มากเพิเผดดิบพดสุกเกาวา <อด S 1> เบืองนึงบวงปีโ <c oughs> อกอเาลเกาะเเละเกเล สิบคนเิโอเคเซละเละ่ังานกหอมบัวหอม ดตบไทยด้วยออหอมลาบ